เนี่ย รู้สึกตัวแล้วใช่ไหมลูกฮะตื่นขึ้นมาเลยนะ มาอวยพรแม่วันแม่เลยนะลูกนะ จะได้เอาดอกมะลิมาให้แม่ไงเหมือนที่เปี๊ยกเคยทำอ่ะ นะ นะลูกนะ แต่เขาสื่อออกมาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรหรือเปล่าแต่เขาก็
แม้สิ้นหวังที่ลูกชายคนเล็กจะฟื้นคืนเหมือนเก่าแต่เกือบ
รู้สึกมีความรู้สึก
ยี่สิบเก้าปีแม่อำไพยอดบุตรแทบไม่เคยห่างลูก
เวลาเราไปลูบหัวเขาเขาจะกระพริบตาแล้ว ไอทีวีมาเยี่ยมวันแม่
ทุกสาหัสเริ่มต้นนับแต่วันพระเอกดาวรุ่งชื่อดังอโนเชาว์ยอดบุตร ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำในวันที่ สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ก็เปล่าเนี่ย เรียกรับรู้นะลูกนะวัน
ตั้งแต่วันนั้นลูกชายที่เป็นดั่งความหวังเพราะกำลังมีชีวิตที่รุ่งโรจน์ต้องกลับมานอนอยู่แต่บนเตียงไม่รับรู้เรื่องราวใดๆมีเพียงลมหายใจที่เป็นดั่งกำลังใจให้แม่รู้ว่าลูกยังมีชีวิต
เปียก เปียกรู้ไหม
บอก บอกสิเปียกไม่มีแม่แล้วนะ
เปียกไม่มีแม่แล้วนะ
ฮะ
วันนี้ไม่มีแม่แล้ว พี่ทุกคนไม่แน่ใจว่าอโนเชาจะรับรู้หรือไม่ สิ่งเดียวที่แม่อำไพห่วงที่สุดคือลูกชายคนเล็กที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และต้องให้การดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ถึงกับเคยออกปากว่าไม่อยากเป็นอะไรไปก่อน เพราะกลัวไม่มีใครดูแลลูก วันนี้อำไพยอดบุตรวัย แปดสิบแปด ปี จากไปด้วยอาการระบบหายใจล้มเหลวจากมะเร็งปอด คำสั่งเสียสุดท้ายคือขอให้พี่ทุกคนอย่าทอดทิ้งอโนเชา
เขาก็ยังอยากทำให้ลูกชายอยู่ พี่ก็ยังบอกยังจะต้องดุว่าแม่ไม่บอกแล้วไม่ให้ทำให้พักผ่อนตัวแม่เองแม่ก็แย่อยู่แล้วแม่มาทำหัวใจก็ไม่ดี
ทำแล้วก็เหนื่อยค่ะ
ค่ะหัวใจก็ไม่ดีปอดก็ไม่ดี
แก
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะใช่
แกก็จะเตรียมอาหารให้เปียกนะครับ
ค่ะ
เตรียมอาหาร เตรียมเครื่องเช็ดตัวทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็น้องไก่ก็จะรับช่วงต่อ
ค่ะ
ตลอดชีวิตอำไพยอดบุตรทำหน้าที่แม่ได้อย่างถึงพร้อมสมบูรณ์ด้วยการอบรมดูแลลูกทั้งแปดคนประสบความสำเร็จดั่งใจ แต่ชีวิตต้องเปลี่ยนไปนับจากวันที่อโนเชาประสบอุบัติเหตุรถคว่ำกลายเป็นเจ้าชายนิทราเพราะได้รับความกระทบกระเทือนที่ก้านสมอง เกือบ ยี่สิบเก้า ปีค่ะที่แม่อำไพทุ่มเทเวลาทั้งหมดดูแลลูกทั้งให้อาหารทางสายยางคอยพลิกตัวเพื่อไม่ให้เป็นโรคกดทับรวมถึงพูดคุยโอบกอดในทุกๆวันหวังให้ลูกชายคนเล็กรับรู้ถึงความรักของแม่
เขาก็เช็ดหน้าลูกเขาก็เช็ด
เขาจะคุย
ค่ะเขาก็คุยไปหอมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็คุยคุยเล่าอะไรของเขาไปเรื่อยๆเขาช่างเล่าค่ะ
คุยเรื่อง
เขาจะ
แม่เขาช่างคุยอะ
เรื่อง
ฮะ
เรื่องตั้งแต่เปียกเด็กๆมั่งอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็คุยไปก็กอดเปียกไปจูบเปียกไปเหมือนแกไป
ฮ่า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  เขา ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า
ไม่อยู่
ค่ะเขาจะทำของเขาทุกวันนะคะขนาดบอกไม่มีแรงอ่ะขอนั่งเฝ้าลูกก็ได้อยู่ข้างบนนะคะ
ภารกิจดูแลอโนเชาว์ยอดบุตรนับจากนี้จึงเป็นของพี่ๆที่ทุกวันมีค่ารักษาพยาบาลต่อเดือนไม่น้อยกว่า สี่หมื่น บาท ซึ่งทุกคนต่างช่วยกันแบ่งเบาภาระยึดคำสั่งเสียของแม่เป็นที่ตั้ง รางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บอกได้ถึงความทุ่มเทอดทนของแม่อำไพยอดบุตร ความหวังที่จะได้ดูแลลูกไปจนถึงวันสุดท้ายไม่เป็นจริง แต่ความรักห่วงใยที่มีต่อลูกชายคนนี้ยังอยู่ในความจดจำจนวาระสุดท้ายของชีวิต